ผญาธรรมสามสิบแปดมงคลซึ่งมงคลที่นำมาเสนอในมื้อนี้เป็นมงคลที่ยี่สิบแปดภาษาบาลีเพิ่นว่าโสวจัสสตา โสวจัสสตานี่แปลเป็นภาษาไทยว่าเป็นคนว่าง่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ลองมาฟังเด้อว่าผญาว่าเป็นจังใดนะครับ คันว่าความเฮาเว้าขมในอย่าฟ้าวจม ล้างเถื่อขมขี้เพียภายหน้าหากสิดี อย่าฟ้าวติเตียนเว้าผักกะเดาขมคืน ยามกินกับลาบก้อยสิหลงย่องว่าดี คำผญาบทนี้ปาดเพิ่นว่าโบราณเขียนเพิ่นภาคเพียรสอนเฮาผู้ใหญ่ตามนำก้น ให้พากันแนมสนแนวทางเพิ่นพาท้อง ลูกหลานเหลนพี่น้องฟังเอาถ่อนทานทุกคน ผญาธรรมกรอนดลขนมาว่าในรายการพระมหาที่ปฏิสันฐานสู่วันแลงเศร้ามหาช่อลูกศิษย์เจ้าเขียนก่อนมาให้อ่านท่านเมตตาอ่านให้ญาติโยมเจ้าได้มวนหู คำบาลีตั้งแต่ปู่โสวจัสสตาแปลเป็นไทยเฮามาว่าเอาหมายมันเป็นคนว่าง่ายนั่นอันคนยกคนย่อหมอให้ไผหนักใจปากบ่แฉะย่ามเว้า อาวุโสคนเฒ่าควรเฮาได้คิดหำ คำเพิ่นสอนบอกได้ให้จำไว้ใส่หัว อย่าหน้ามึนเป็นคนมั่วบ่หัวซ่าผ้าให้นายบอกสอนง่ายเพิ่นจังย่องโฮมเข้าว่าดี ความสุขพ่อแม่นี่สิเป็นที่ภูมิใจได้เป็นลูกคนดีทันบ่มีความเศร้า ถึงเสือฟังคำเว้าคำสอนเพิ่นทุกอย่างทุกบาดยางวางดนบ่มีหล่นลืนคำ คนเฒ่าบอกจำจำให้คิดหำคำสอน ถือเป็นคำอวยพรเพิ่นให้เฮาเด้อนั่น อย่าไปดึงไปดันคำสอนอันบอกกล่าวอาบน้ำฮ้อนมาก่อนเจ้าเป็นคำเว้าที่แม่นจริงละท่านเอ๋ย ครับอันนั้นก็คือผญาธรรมสามสิบแปดมงคลในหัวข้อมงคลที่ยี่สิบแปดก็คือโสวจัสสตานะครับก็แปลว่าเป็นคนว่าง่ายเนาะกับผมกสิได้นำผญาธรรมสามสิบแปดมงคลในมงคลที่ยี่สิบแปดที่บอกว่าโสวจัสสตาซึ่งกับผมได้อ่านไปแล้วในเบรกแรกนะมาเว้าอธิบายขยายความว่าในผญานะมีความหมายอันใดมีธรรมะอันใดสอดแทรกอยู่เอามาลีลั่นมาเว้ากันใหม่มาเว้าอธิบายขยายความเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจได้ฮู้ได้เห็นว่าในตรงนี้ผญาเว้าไว้ว่าจังใดนะครับพ่อแม่พี่น้องลองมาฟังอีกทีหนึ่งเด้อ คันว่าความเฮาเว้าขมในอย่าฟ้าวจม ลางเทื่อขมขี้เพี้ยภายหน้าหากสิดี อย่าฟ้าวติเตียนเว้าผักกะเดาขมคืน ยามกินกับลาบก้อยสิหลงย่องว่าดี อันนี้ก็เป็นคำผญาอีสานโบราณที่ปราชญ์อีสานเพิ่นได้กล่าวเอาไว้เนาะกับผมมหาช่อก็ไปร้อยเพิ่นมาอีกแหละลอยมาเพื่อยกเอามาขึ้นต้นผญาของกระผมนะครับซึ่งความหมายของตรงนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเว้าการจาของคนเฮาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังก็คือสิเคยได้ยินคำเว้าที่เพิ่นว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาเนาะหวานเป็นลมขมเป็นยานี่เพิ่นเว้าทำนองเปรียบเปยเอาไว้ว่าคำเว้าที่ว่าขมหรือว่าคำเว้าที่บ่อ่อนหวานหรืออาจสิเป็นคำเว้าที่ประหัตประหารน้ำใจนั่นหรืออาจสิเป็นคำเว้าที่ว่าขวานผ่าซากเว้าโป้งๆตรงๆอาจสิเป็นคำเว้าที่บ่น่าฟังปานใดแต่ก็อย่าฟ้าวไปจมไปว่าเพราะว่าคำเว้าที่ฟังแล้วน่าขมขื่นอย่างนี้ในภายภาคหน้าก็อาจสิเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังได้อย่างเช่นความขมของขี้เพี้ยเนาะตรงนี้ขี้เพี้ยก็คือผลิตภัณฑ์ของงัวนั่นแหละเนาะเพิ่นมาเอิ้นว่าขี้เพี้ยก็ยังได้เอามาใส่แกงใส่อ่อมใส่ลาบใส่ก้อยซอยห่างให้กินแซ่บอร่อยดีได้เนาะหรืออีกอย่างหนึ่งผักกะเดาที่คนฮู้รสชาติมันว่ามันขมน่ะเอาไปต้มไปแกงผู้ที่บ่มักก็อาจสิว่าบ่แซ่บบ่อร่อยแต่ถ้าหากว่าเอาใบอ่อนๆยอดอ่อนๆบ่ว่าสิสดหรือลวกมากินกับลาบกับก้อยซอยห่างผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ยังชมว่าอร่อยดีแซ่บหลายเด้อสิบอกให้เพิ่นว่านะครับนี่ก็คือปราชญ์อีสานเพิ่นมีอัจฉริยะเนาะนำเอาเรื่องไก่โตสิ่งของที่เห็นอยู่เป็นประจำมาอุปมาอุปไมยพูดเปรียบเทียบเว้าเปรียบเปยมาเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นคำสอนได้ดีครับอันนี้คือปัญญาในส่วนนี้เนาะกับผมมหาช่อร้อยเอาของเพิ่นมานะครับ ผญาต่อไปว่า คำผญาบทนี้ปราชญ์เพิ่นว่าโบราณเขียนเพิ่นภาคเพียรสอนเฮาผู้ใหญ่ตามนำก้น ให้พากันแนมสนแนวทางเพิ่นพาท้องลูกหลานเหลนพี่น้องฟังเอาถ่อนทานทุกคน ความหมายของผญาธรรมตรงนี้ผญาธรรมที่กับผมมหาช่อได้นำมากล่าวที่ผ่านไปนั่นก็คือผญาอีสานขนานแท้แบบ original ก็ว่าได้นะครับเพิ่นเอามาสอนลูกสอนหลานให้ผู้ที่เกิดได้ใหญ่รุ่นให้ได้ตามก้นหรือว่าแนมสนเพิ่นแน่นะครับคำว่าตามก้นหรือว่าแนมสนนี่ก็คือหมายความว่าให้ประพฤติปฏิบัติตามแบบอย่างของเพิ่นหรือว่าเบิ่งตามอย่างของเพิ่นในสิ่งที่เพิ่นพาสร้างพาเฮ็ดพาทำขอให้เชื่อฟังคำแล้วก็สิบ่เสียหายฉะนั้นจึงมีคำเว้าที่ว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาบ่กัดเพิ่นว่าเนาะเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด แต่ถ้าหากว่าหมามันยังสิกัดอยู่ก็อย่าไปกัดตอบมันเด้อ <laughs> ใส่ไม้ค้อนฟาดหัวมันโลด <laughs> เว้าเล่นซื่อๆดอกเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าไปเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมนะครับผญาต่อไปนะครับผญาต่อไปว่า ผญาธรรมก่อนดนขนมาวาในรายการพระมหาที่ปฏิสันฐานสู่วันแลงเศร้า ก็เว้าถึงว่าผญาธรรมสามสิบแปดมงคลที่กับผมมหาช่อขนเอามานำเสนอในรายการบ่ลืมรากเหง้านี่ก็เขียนออกมาจากใจผ่านปลายปากกาของมหาช่อแล้วก็ผญาต่างๆเรานี่ก็แต่ก่อนก็เคยส่งออกมาถวายพระอาจารย์มหาธีรนาถอัคคทิโลเพิ่นได้อ่านออกรายการปฏิสันถานธรรมจนหมดจนเสี่ยงก็คือจังที่ว่ากับผมนำมารีลั่นใหม่เพื่อสิได้ทบได้ทวนเรื่องมงคลธรรมทั้งสามสิบแปดประการเว้าขนานลาวภาษาลาวเนาะเว้ากับพ่อแม่พี่น้อง ผญาต่อไปเด้อ มหาช่อลูกศิษย์เจ้าเขียนกลมาให้อ่านทันเมตตาอ่านให้ญาติโยมในมวลหูอันนี้ก็มหาช่อลูกเคยหลากับพยายามนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทางบ้านทุกผู้ทุกคนเด้อเพื่อเป็นความสำราญสำเริงบันเทิงทางธรรม อ่ะผญาต่อไปนะครับ คำบาลีตั้งแต่ปู่โสวะจัสสตาแปลเป็นไทยเฮามาว้าเอาหมายมั่น เป็นคนว่าง่ายนั่นอันคนยกคนย่อบ่ให้ไผหนักใจปากบ่แฉะยามเว้า ในมื้อนี้ก็เป็นมงคลที่ยี่สิบแปดนะครับภาษาบาลีเพิ่นว่าโสวจัสตาอย่างที่ว่าน่ะเนาะแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นคนว่าง่ายผู้ใดบอกผู้ใดเว้าก็บ่ปากเปียกปากแฉะ อ่ะคำว่าคนว่าง่ายนั่นหมายความว่าจังใดนะครับคนว่าง่ายก็หมายความว่าคนว่านอนสอนง่ายบอกง่ายเว้าง่ายก็คือคนที่อดทนต่อคำสั่งคำสอนได้ ยามที่มีผู้หูมาแนะนำสั่งสอนให้ตักเตือนให้โดยชอบธรรมและก็ย่อมที่สิปฏิบัติตามคำสอนนั้นด้วยความเคารพอ่อนน้อมบ่ขัดบ่ขานบ่โต้บ่ตอบบ่แก้โตโดยประการใดๆทั้งสิ้นเว้าก็เว้าเนาะคนบางคนก็อดทนอีหยังต่างๆนานาได้สารพัดละเพทนแดดทนร้อนทนฝนทนหนาวทนความลำบากตากตำป่วยไข้บ่สบายปานใดก็บ่เคยบ่นบ่เคยว่าแต่สิบ่สามารถทนบ่ได้เมื่อที่มีคนมาแนะนำมาสั่งสอนมาตักเตือนคนพวกนี้สิเกิดความรู้สึกคับแค้นแน่นเอิกแน่นใจต้องโต้ตอบหักล้างขึ้นมาทันทีเพราะเขามีเชื่อหัวดื้อว่ายากสอนยากอยู่ในโตนะครับหากแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นคนโง่อยู่แล้วก็สุดโง่แสนที่สิเห็นนะครับหากว่ามีความฉลาดอยู่แน่สอนได้ก็สิตะบึงตะบันกลายเป็นคนอัมพาตรับคุณงามความดีจากผู้ใดบ่ได้ขอให้มาเป็นคนว่านอนสอนง่ายแล้วก็เว้าง่ายเพื่อที่สิได้อยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขเนาะแล้วก็ถือว่าเป็นมงคลของดีสำหรับตัวเอง ผญาต่อไปเนอะ อาวุโสคนเฒ่าควรเฮาได้คิดหำ คำเพิ่นสอนบอกไว้ให้จำไว้ใส่หัว อย่าหน้ามึนเป็นคนมั่วบ่หัวซาผ้าให้นายบอกสอนง่ายเพิ่นจังย่องโฮมเข้าว่าดี ความหมายในบทนี้ก็มีความหมายว่าคำบอกคำสอนของผู้อาวุโสคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่โบราณก็ขอให้ลูกให้หลานจดจำไว้ในใจอย่าได้เป็นคนหนาคนมึนคนมั่วถ้าผู้ใดเป็นจังซี่ก็คือสิบ่เป็นที่พึ่งปรารถนาของผู้ใดญาติโกโหติกาทั้งหลายก็บ่เอาทั้งนั้นแหละส่วนคนบอกง่ายสอนง่ายต่างหากล่ะเพิ่นจังยกจังย่องจังเชิดจังชู้เนาะฉะนั้นเฮาก็อย่าไปเป็นคนเว้ายากสอนยากให้มาเป็นคนเว้าง่ายสอนง่ายดีกว่า ผญาต่อไปนะครับ ความสุขพ่อแม่นี่สิเป็นที่ภูมิใจได้ลูกเป็นคนดีท่านบ่มีความเศร้าถึงเชื่อฟังคำเว้าคำสอนเพิ่นทุกอย่างทุกบาดย่างวางดนบ่มีหล่นลืนคำเว้าถึงความสุขของพ่อของแม่และก็เป็นสิ่งที่พ่อแม่ภาคภูมิใจก็คือการได้ลูกเป็นคนหูผู้ดีเว้านอนสอนง่ายบ่มีการหล่นการลืนคำบอกคำสอนของพ่อแม่เดินตามคันลองคองธรรมที่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำพาสร้างเนาะอันนี้จังเอิ้นว่าลูกให้ความสุขกับพ่อกับแม่ได้ในการที่เป็นคนว่านอนสอนง่ายผญาต่อไปเนอะ คนเฒ่าบอกจำจำให้คิดหำคำสอนถือเป็นคำอวยพรเพิ่นให้เฮาเด้อนั่นอย่าไปดึงไปดันคำสอนอันบอกกล่าวอาบน้ำฮ้อนมาก่อนเจ้าเป็นคำเว้าที่แม่นจริงละท่านเอ๋ย คำบอกคำเว้าของเฒ่าแก่พ่อแม่โบราณที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนอย่าได้พากันเบื่อหน่ายรำคาญว่าเพิ่นด่าเพิ่นจมให้ถือว่านั่นล่ะคือคำอวยพรสอนลูกสอนหลานบ่มีเฒ่าแก่พ่อแม่ผู้ใดดอกที่สิบอกที่สอนให้ลูกให้หลานเป็นคนชั่วคนเลวมีแต่เพิ่นเว้าเพิ่นบอกในทางดีทั้งนั้นแหละเพิ่นเกิดก่อนใหญ่ก่อนอาบน้ำร้อนมาก่อนเฮาประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตของเพิ่นนั่นก็มากมายหลายอย่างหูกว้างตาไกลวิสัยทัศน์เพิ่นนี่ถือว่าเยี่ยมเป็นเยี่ยมเลยนะครับ อย่าได้ไปดูถูกดูแคลนว่าเพิ่นเป็นคนเฒ่าคนแก่หัวโบราณหรือว่าเป็นที่น่ารำคาญเด้อน้องนุ่งลูกหลานผู้ที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านอันนี้ก็คือคำอธิบายขยายความในมงคลที่ยี่สิบแปดเนาะที่กับผมได้นำเสนอผ่านไปแล้ว